ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้พาท่านมาชมเมืองโบราณอีกเมืองหนึ่งนะครับ ชื่อว่านครไตรตรึงษ์ จุดที่ท่านได้เห็นอยู่นี้เรียกว่าเป็น ตรีบูรหรือว่าคูเมืองนะครับ กำแพงเมืองที่มี คูสามชั้นนะครับแล้วก็มีคลองน้ำแทรกสองคลองคลองนะครับ หรือว่าเป็นตรีบูรเราจะเดินไปชมกันใกล้ๆนะครับ ว่าสภาพจริงเป็นอย่างไรที่ยังหลงเหลือให้เห็น ลักษณะการ วางผังเมืองนะครับของ นครไตรตรึงษ์ ที่เป็นเมืองโบราณ จะมีคลองน้ำอยู่สองชั้น แล้วก็คูดิน ผังเมืองที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ว่าตรงมุมเมืองจะมีความมนนะครับ จะมีโค้งมน ก็ให้ท่านได้เห็นภาพคำว่าตรีบูร ลักษณะนี้ก็จะพบที่สุโขทัยด้วยครับ พบที่เมืองสุโขทัยด้วย ก็ให้ได้ชม เราเดินอยู่บน คูเมืองของเมืองไตรตรึงษ์ สำหรับนครไตรตรึงษ์ครับ ก็มีอายุอยู่สามสมัยด้วยกันนะครับ อยู่ในสมัย มีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยทวารวดี ซึ่ง สิ่งที่ค้นพบก็คือมีเรื่องของลูกปัดหลากสี ครับแล้วก็ เรื่องของดินเผา ตะเกียงแบบโรมัน ซึ่งเทียบเคียงกับพื้นที่ แหล่งโบราณคดีอื่นๆครับในเขตภาคกลาง ก็จะอยู่ในยุคร่วมสมัยกันเมืองนครไตรตรึงษ์จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง ครับ สมัยต่อมาก็คือ ยุคสมัยที่มีผู้คนใช้พื้นที่ก็คือสมัยสุโขทัย ครับ ก็จะพบเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินที่พื้นที่ไตรตรึงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อเมืองไตรตรึงก็ถูกกล่าวถึงใน สมัยอยุธยา ครับจากจุดแรกนี้เราจะเข้าไปในตัวเมืองว่ามี โบราณสถานที่หลงเหลืออะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันพื้นที่ด้านในของนครไตรตรึงนะครับ ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลัง ครับพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ เดินเข้ามาจุดแรกจะเจอวัดดงอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะชมมุมสูงนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นมี ฐานของเจดีย์ประธานนะครับ แล้วก็วิหารหลังเล็ก วิหารของวัดดงอ้อยก็จะ มีร่องรอยของฐานเสานะครับเป็นวิหารหลังเล็กๆแล้วก็มี ฐานของเจดีย์ประธานอยู่ด้านหลัง สันนิษฐานอายุวัดดงอ้อยก็อยู่ที่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราชมมุมสูงของเจดีย์ประธานสักนิดหนึ่งนะครับ ครับนี่คือส่วนฐานที่ก่อด้วยอิฐนะครับของเจดีย์ประธานวัดดงอ้อย ครับ โดยรอบเราจะเห็นพื้นที่ที่ได้รับการปรับนะครับเพื่อที่จะ ทำไร่ครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่ ขึ้นสูงแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ไร่ มันสำปะหลังครับ เราจะเดินเข้าไปใกล้ๆกันครับจะเป็น มหาธาตุของเมืองก็คือเจดีย์ ที่เป็นประธานของนครไตรตรึงอยู่ศูนย์กลางของเมืองนะครับ ครับสำหรับวัดที่ตั้งอยู่ศูนย์กลางของนครไตรตรึง ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือวัดเจ็ดยอด วัดเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ วัดเจดีย์เจ็ดยอดมีเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือว่าดอกบัวตูมนะครับด้านหน้ามีวิหารที่ ฐานไม่สูง ครับก่อด้วยอิฐ แล้วก็จะมีเจดีย์ราย ที่เป็นฐานเจดีย์รอบๆอยู่ทั้งหมด สิบห้าองค์นะครับสำหรับเจดีย์รายของวัดเจดีย์เจ็ดยอด เรียกว่าอยู่ศูนย์กลางของเมือง เป็นมหาธาตุของเมือง อายุของวัดเจ็ดยอดก็สันนิษฐานอยู่ในช่วงของสุโขทัยตอนปลายครับ ก็คือพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ครับแล้วก็อยุธยาตอนต้น ก็เชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังว่า พื้นที่ของไตรตรึงนั้นถูกใช้ตั้งแต่สมัยทวารวดีมาแล้วก็สมัยสุโขทัย ตรงนี้ครับที่เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของสุโขทัยมาในพื้นที่ของไตรตรึงเราจะเข้าไปชม เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินใกล้ๆกันนะครับ เมื่อเดินผ่านส่วนของวิหารนะครับ ก็จะเข้าไปใกล้ เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน จะเห็นฐานด้านล่างนะครับเป็นฐานเขียง ลดหลั่นกันขึ้นไปสี่ชั้น ครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมแต่ก็มีย่อมุม ด้านหน้า เจาะเป็นซุ้มพระพุทธรูปครับ มีซุ้มพระพุทธรูปเราลองมองมุมเดินแล้วก็มองมุมสูงกันนะครับ ครับลองได้มองมุมสูงๆนะครับ ของซุ้มพระพุทธรูปที่อยู่ด้านหน้า ของเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ครับได้เห็นลักษณะของ การเรียงอิฐ ครับ เมื่อเดินรอบเราก็จะเห็น ชั้นที่เป็น บัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายรองรับ ซึ่งปกติชั้นนี้ก็จะมี ต่อจากเขียงขึ้นไปจะเป็นชั้น บัว คว่ำบัวหงายนะครับที่มีเส้นลูกแก้วแล้วค่อยเป็นชั้นแว่นฟ้า ชั้นแว่นฟ้าคือชั้นที่มีการย่อมุม ครับสองชั้นนะครับก่อนจะเป็นเรือนธาตุ เรือนธาตุก็คือจุดที่ตั้งขึ้นนะครับก่อนจะเป็น ดอกบัวตูม ระฆังทรงดอกบัวตูมแต่ ในส่วนของระฆังปัจจุบันก็พังทลาย เหลือเฉพาะส่วนเรือนธาตุที่เป็นตั้งขึ้นไปนะครับ นี่คือเจดีย์ ประธานที่เป็นทรงพุ่มเข้าบินหลงเหลือจากศิลปะสุโขทัย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะครับ ของวัดเจดีย์เจ็ดยอด ในยุคที่มีการมาบูรณะใหม่ๆนะครับ ที่กรมศิลปากรมาบูรณะมีการขุดค้นก็พบว่า พื้นที่บริเวณนี้ก็ พังทลายไปหมดครับ หมายถึงสภาพบริเวณโดยรอบ พอมีการมาขุดหากรุแล้วก็บริเวณนี้ตามที่ท่านเห็นโดยรอบๆนี้มีแต่ป่ามัน มีแต่ไร่นะครับ จึงห่างไกลผู้คน เราจะไปอีกวัดต่อไป แต่ก่อนจะเดินจากวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะครับเจดีย์รายสิบห้าฐาน เจดีย์ประธานทรงพุ่มเข้าบิน นครไตรตรึงษ์อายุที่นี่อยู่ที่ราว พุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะครับสุโขทัยตอนปลายอยุธยาตอนต้นสำหรับวัดเจดีย์เจ็ดยอด ใกล้ๆกับวัดก็มี บ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำโบราณ ที่มีความลึกมากๆนะครับ ลึกน่าจะเกือบ แปดถึง เก้า เมตรนะครับถือว่าเป็นบ่อที่ลึกมากๆของ เมืองโบราณ ครับมองมุมนี้ย้อนกลับไป จากป่ามันนะครับ จะได้เห็นเจดีย์เจ็ดยอดแล้วก็บ่อน้ำ เดี๋ยวจะแทรกคลิปความลึกให้ชม ด้วยนะครับ ว่าด้านล่างเป็นอย่างไร สำหรับบ่อน้ำของวัดเจดีย์เจ็ดยอด นครไตรตรึงษ์ จากวัดเจดีย์เจ็ดยอดเดินมาไม่ไกลนะครับสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรครับ ก็จะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดริมทาง ศาลาด้านหน้าที่เป็นหลังคาตรงนี้คือป้ายนะครับ จะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดริมทาง ก็อยู่ทางทิศตะวันตกของวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ ที่นี่จะ มี เจดีย์รายอยู่ด้วยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นวิหาร ก็ให้ท่านได้ชมมุมสูง ให้เห็นภาพรวม ของวัดริมทางครับ นี่คือวิหารที่ก่อด้วยอิฐ ของวัดริมทาง ประชาชนในพื้นที่นะครับถ้าฤดูฝนเขาก็บอกว่า จะมีคือน้ำชะก็จะเห็นลูกปัดเห็น ดินเผานะครับที่เป็นร่องรอยก็ยังอาจจะยังหลงเหลือชั้นดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมด้านบนของวิหารสักนิดหนึ่งครับ เพื่อมองภาพรวม ครับด้านบนวิหารก็จะเห็น ฐานของพระพุทธรูปนะครับ ที่ชัดเจนอยู่ด้านนี้ รอบๆก็จะเห็น ฐานของเจดีย์ลายนะครับอยู่สามองค์ ครับ เมื่อเดิน เข้าไปในป่ามันนะครับ สักประมาณสามสิบเมตรครับ จะมี อาคาร ศาลาที่ก่อด้วยอิฐ ครับ อยู่กลางป่ามันด้วย ครับนี่คือร่องรอยของ นครไตรตรึงษ์นะครับที่เป็น โบราณสถานที่พอหลงเหลือให้เห็นนะครับ โดยรอบก็จะเป็นป่ามัน ทำไร่ของพี่น้องประชาชนนะครับ ด้านหลังของ วิหารนะครับ ก็เป็นเหมือนฐานเจดีย์ประธานที่เป็นฐานเขียงขนาดใหญ่ ครับแต่ว่าด้วยความที่ด้านบนไม่หลงเหลือครับ ก็ทำให้สันนิษฐานต่อไม่ได้ว่าจะเป็น ทรงใด แต่ถ้าดูตามยุคสมัยนะครับก็จะเป็น แบบของสุโขทัยนะครับ นี่คือวัดริมทาง ส่วนที่เป็นฐานอิฐก่อครับทางตะวันตกเฉียงเหนือของวัดเจดีย์เจ็ดยอดตรงนี้ครับ จะปรากฏเฉพาะเพียงฐานวิหารที่ก่อด้วยอิฐนะครับ ก็เป็นผังสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ฐานชุกชี ชื่อว่าวัดดงมันนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดดงมัน ก็จะเห็นวิหารครับ เดี๋ยวเราชมมุมสูงนิดหนึ่งครับนี่คือฐานวิหารที่เหลือเฉพาะเพียงส่วนที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อด้วยอิฐ เมื่อเรามองจากมุมสูงที่โดยรอบนั้นเป็น ไร่ที่กำลังเตรียมปัก มันสำปะหลังแล้วนะครับ ก็จะเห็นฐานของวัดดงมัน ส่วนด้านหลังจะเห็นอิฐอีกชุดหนึ่ง เป็นเหมือนฐานชุกชีเราจะเดินเข้าไปชมครับอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ครับด้านหลังเป็นการนำอิฐมากองไว้นะครับก็คงเป็นส่วนที่ไม่สามารถประกอบกลับไปได้คงอยู่ในพื้นที่นะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกันในช่วงที่มีการบูรณะ นี่คือวัดดงมันของนครไตรตรึงนะครับ เราผ่านดงอ้อยเจดีย์เจ็ดยอดริมทางแล้วก็มาวัดดงมัน เดินเลยไปอีกจุดหนึ่งมองไกลๆด้านโน้นครับประมาณหนึ่งร้อยเมตร เราจะไปชมอีกวัดหนึ่งครับวัดพระปรางครับ ครับวัดต่อมา ของนครไตรตรึงษ์ คือวัดพระปรางครับ ด้านหน้าจะเห็นฐานของวิหาร ครับ ที่ไม่สูงนักนะครับ วิหารก่อด้วยอิฐ ด้านหลังเป็น เจดีย์ประธานทรงระฆัง ด้านบนวิหารจะมีฐานชุกชีครับ ฐานพระพุทธรูปที่ อยู่ด้านหน้าครับ พอเดินมาด้านทิศตะวันตกครับ มาด้านหลัง จะเห็นซุ้มพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆเมื่อเดินมาด้านหลังจะเห็นซุ้มพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังครับ นี่คือวิหารครับของวัดพระปราง ในส่วนของเจดีย์ประธานวัดพระปรางครับ ฐานเขียงด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมต่อจากนั้นจะเป็นแปดเหลี่ยมนะครับลดหลั่นชั้นขึ้นไป แล้วก็มี บัวคว่ำบัวหงายรองรับหนึ่งชั้นต่อจากนั้นก็จะเป็นบัวถลา ครับแล้วก็ มีชั้นบัวรองรับ องค์ระฆังแต่ข้างบนองค์ระฆังและยอดนั้นได้หักหายพังทลายแล้วนะครับ นี่คือเจดีย์ประธานของวัดพระปรางนครไตรตรึงษ์ ในส่วนของเจดีย์รายจะมีอยู่ทั้งหมดห้าฐานนะครับ ฐานเจดีย์รายที่ยังหลงเหลือให้ได้ เห็นร่องรอยจะมีทั้งหมดห้าฐาน จะให้ท่านได้เข้าไปชมใกล้ๆครับด้านบนที่มองลงมา ก็จะเป็นเจดีย์ ที่อยู่ในยุคสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็เป็นช่วงที่อยุธยา มี เรื่องอำนาจมาเหนือพื้นที่ของเมืองกำแพงเพชรแล้วนะครับ ที่นี่จึงเป็นการผสมผสานของศิลปะที่ หลงเหลือจากสุโขทัย แล้วก็มีอยุธยา รวมเข้ามาในช่วงถัดมาครับ ทั้งหมดที่นำเสนอนี้นะครับอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นกำแพงเมือง ที่มีคูเมืองสามชั้น คูดินสามชั้นที่เรียกว่าตรีบูรของเมืองไตรตรึงหรือนครไตรตรึง ครับ จะมีอีกเจดีย์องค์หนึ่งที่อยู่ด้านนอก นอกเมืองครับ นอกนครไตรตรึงอยู่ที่วัดวังพระธาตุ เป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ที่องค์ใหญ่สวยงามสมบูรณ์มากครับอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยเราจะได้ไปชมกัน ในช่วงต่อไปของคลิปนะครับ ให้ชมความสงบ เรียบง่ายของพื้นที่ ความเงียบครับยิ่ง มาเดิน คนเดียว ในพื้นที่เงียบๆของโบราณสถาน นครไตรตรึง ท่านจะสัมผัสได้เลยว่า ต้องมาต้องมาทดลองมาเยือน เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมือง ที่เกิดก่อนเมือง ประวัติศาสตร์เมืองโบราณนะครับของ กำแพงเพชรเกิดก่อนเมืองกำแพงเพชรนะครับ ถูกใช้พื้นที่มาตั้งแต่สมัยทวารวดี ไล่มาจนถึง สุโขทัยเรืองอำนาจแล้วก็อยุธยาขึ้นมา ครับ นี่คือวัดพระปรางครับ นครไตรตรึง ขึ้นไปชมมุมสูงแบบใกล้ชิดสักหน่อยนะครับ ให้ท่านได้ชม บัวคว่ำบัวหงาย ที่อยู่เหนือฐานแปดเหลี่ยม ลักษณะของตรีบูรหรือว่า คูเมืองครับที่มีคลองล้อมรอบ ยังคงหลงเหลือโดยรอบเมืองให้เห็นเลยนะครับซึ่งถ้าเราซูมจาก Google Earth หรือว่า Google Map ก็จะเห็นชัดเจนตามภาพที่แนบนี่นะครับ นี่คือ มุมที่เดินออกมาจากวัดพระปราง ก็จะเห็น ตรงกลางเป็นคลองน้ำ ครับแล้วก็มีคูเมืองชั้นใน ที่เป็นคูดินนะครับ จะเป็น วัดอีกวัดหนึ่งนะครับมีเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินทรงดอกบัวตูม มีวิหารตั้งอยู่ด้านหน้า มีหลวงพ่อโต ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี เจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินก็เป็นศิลปะ ของสมัยสุโขทัยนะครับที่นี่คือวัดวังพระธาตุ ก็อยู่ใน พื้นที่เมืองโบราณแต่อยู่นอกคูเมืองนอกตรีบูรของนครไตรตรึง เราจะเดินชม ส่วนที่เป็นวิหารด้านหน้าและก็หลวงพ่อโต สำหรับองค์หลวงพ่อโตนะครับเดิมนั้นในการพบครั้งแรกจะมีเฉพาะเศียร ครับ ชาวบ้านจึงได้ ช่วยกันนะครับบูรณะโดยการสร้างองค์พระขึ้นมา และก็นำ พระเศียร ขึ้นไปประกอบเป็นองค์พระที่สมบูรณ์ครับ สำหรับเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ด้านหลังวิหารเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินที่ผ่านการบูรณะที่สมบูรณ์มากๆครับ องค์ใหญ่มากด้วยครับ ที่สำคัญในส่วนของ เรือนธาตุต่อจากเรือนธาตุขึ้นไปเราจะเห็น ที่เป็นบับแถลงเป็นกลีบขนุน ครับแล้วก็ ตัวองค์ระฆังดอกบัวตูมนั้นก็สมบูรณ์แล้วก็มีปลียอด ครับ เป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินขนาดใหญ่ มากๆนะครับที่ฐานสี่เหลี่ยมนี้ บนฐานนี้นะครับจะมี บัวลูกแก้วอกไก่บัวคว่ำบัวหงาย ที่มีความชัดเจนนะครับตรงนี้เรียกว่าอกไก่ ตรงที่เป็นสันนูนตรงนี้ครับ นี่คือการบูรณะที่ สมบูรณ์มากๆครับผมให้ท่านได้ชม องค์เจดีย์จากระยะไกลในมุมต่างๆด้วยครับ ครับนี่คือเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ศิลปะสุโขทัยนะครับ พุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ที่นครไตรตรึงยังคงถูกใช้งานอยู่นะครับ สำหรับชื่อวัดวังพระธาตุนั้นก็ไปเกี่ยวข้องกับ อีกสองวัดก็คือวัดพระบรมธาตุนครชุมแล้วก็วัดเสด็จนะครับ โดยที่ในยุคสมัยย้อนกลับไปสัก สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ วันสำคัญสำคัญวิสาขบูชามาฆบูชา อาสาฬหบูชาจะมี พระธาตุนะครับลอยระหว่างสามวัด ดวงพระธาตุนั้นลอย ไปมาระหว่างวัดเสด็จ วัดพระบรมธาตุแล้วก็วัดวังพระธาตุ นี่จึงเป็นที่มาของชื่อ ชื่อวัดเสด็จนะครับ ก็คือพระบรมธาตุเสด็จนั่นเองนะครับ ครับได้ชมมุมสวยๆมุมนี้ด้วยที่มีกรอบของต้นไม้นะครับ นี่คือวัดวังพระธาตุเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินดอกบัวตูม ของนครไตรตรึงที่ยิ่งใหญ่มาก เราจะ ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโต ด้านบนวิหาร ของวัดวังพระธาตุ ครับก็เป็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ ที่ในอดีตนั้นจะมีเฉพาะส่วนเศียร ครับ ชาวบ้านก็จึงช่วยกันสร้างองค์พระ มีอาสนะสงฆ์ครับที่เป็นอิฐก่อไว้ ฝั่งนี้ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของวิหารสุโขทัยนะครับ ขอบารมีหลวงพ่อโตนครไตรตรึงษ์วัดวังพระธาตุ ครับได้คุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้ ให้บุญบารมีหลวงพ่อโตนั้นได้ คุ้มครองทุกท่านได้พบแต่ความสุข ความโชคดีความเจริญ เราจะ ชมบารมีหลวงพ่อโตจากมุมสูง องค์หลวงพ่อโต ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชา ของพี่น้องโดยทั่วไปและในพื้นที่ แล้วที่สำคัญก็คือ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ ก็เป็นเจดีย์ที่เชื่อมโยงกับวัดเสด็จวัดพระบรมธาตุเป็นศิลปะของสุโขทัย นะครับ ขอให้ทุกท่านได้ มีความสุขกับการได้รับชม ได้บุญไปด้วยกันสำหรับการชมคลิปชุดนี้ของนครไตรตรึงษ์ ครับ